ชายคนนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมากระทันหัน และเห็นเสือตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าเขา ขณะที่เขากำลังจะเหนี่ยวไกปืน เขากลับชะงักเพราะเห็นลูกเสือสองตัวอยู่ใกล้ๆ และไม่อยากพรากแม่ของพวกมันไป เมื่อเสือตัวเมียพุ่งเข้ามาหาเขา เขายิงออกไป แต่ตั้งใจเล็งไปที่จุดที่ไม่ถึงตาย เสือตัวเมียล้มลงกับพื้น บาดเจ็บแต่ยังพยายามลุกขึ้นเพื่อปกป้องลูกของมัน ทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสือตัวเมียล้มลงอีกครั้ง และไม่ขยับอีกเลย เมื่อเห็นภาพนั้น ลูกเสือทั้งสองก็รีบวิ่งเข้าหาแม่ของมัน ลูกเสือตัวที่มีตาเดียวคำรามเสียงดัง ราวกับกำลังถามชายคนนั้นว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ชายคนนั้นแทบจะสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในเสียงร้องของมัน ในตอนนั้นเอง เพื่อนของเขาที่เป็นคนยิง เดินเข้ามาด้วยสีหน้ายินดีที่เห็นเสือตาย เขายกปืนขึ้นใหม่จะยิงลูกเสือทั้งสอง แต่ชายคนนั้นรีบเข้าห้ามไว้ เขาทนเห็นพวกมันตายอีกไม่ได้ เพื่อปกป้องลูกเสือ เขาอุ้มพวกมันไปยังถ้ำใกล้ๆ เมื่อวางพวกมันลง ลูกเสือตัวหนึ่งรีบวิ่งเข้าไปในถ้ำทันที แต่ลูกเสือตาเดียวกลับคำรามใส่เขาด้วยความเจ็บปวด ชายคนนั้นไม่อยากที่พวกมันอดตาย จึงนำอาหารมาวางไว้หน้าถ้ำทุกวัน แล้วถอยออกมาดูจากระยะไกล การกระทำเล็กๆ นี้ คือสิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้เพื่อชดเชยสิ่งที่เกิดขึ้น